บนโลกใบนี้มีชายหนุ่มผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทย ชายผู้นั้นมีนามว่าแบมบู นามเล่นนะก็นะ เขาเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร เอกภาษาอังกฤษ เขาได้เรียนมาจนกระทั่งถึงปีสี่แล้ว เขาได้สำเร็จเทอมหนึ่งและเทอมสองไปเรียบร้อย แต่เขายังต้องเรียนไปอีกหนึ่งวิชาในตอนช่วงซัมเมอร์ เนื่องจากว่าหน่วยกิตเขายังไม่ครบ และในช่วงวิชาซัมเมอร์นี้ อาจารย์เขาจะสั่งงานมาทุกหนึ่งมาทุกอาทิตย์และต้องส่งในทุกอาทิตย์ และในขณะนี้ได้ดำเนินการมาถึงงานอันสุดท้ายแล้ว ชายหนุ่มผู้นั้นแบมบูเขาได้บอกว่าจะทำงานคืนนี้ให้เสร็จ ทำงานยันโต้รุ่ง ทำงานยันเช้า มาดูกันนะว่าเขาจะทำงานนี้สำเร็จหรือไม่ งานซัมเมอร์อันสุดท้ายชัยชนะของแบมบู กูเล่นเฮียอะไรเนี่ย มีสองงาน โอ้ เสร็จแล้วทั้งสองงานนะครับ <laughs> เอ้ย เดี๋ยว นี่แหละ ก็ได้เวลาแล้วนะฮะ แป๊บนึงนะฮะ ได้เวลา ส่ง ส่งเรียบร้อย โอ้ย เสร็จแล้วเว้ย หกโมงเช้าแล้วเว้ย และท้องฟ้าพระอาทิตย์ขึ้นแจ่มใส งานทุกอย่างก็เสร็จแล้ว ศิลปากร ผมจบเรียบร้อยงานทุกอย่างเสร็จแล้วนะฮะ <laughs> นี่ก็คืองานสุดท้ายของมหาลัยของมอคนนี้ จบแล้วเว้ย yeah Oh it is a sweet taste of freedom รสชาติอันหวานฉ่ำของความเป็นอิสระ เพราะว่างานทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อย ไม่มีงานอะไรเหลืออยู่อีกต่อไป ก็จะได้ตัดต่อวิดีโอ จะได้ทำอะไรของผมไปได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงอีกแล้ว ว่าจะมีงานในอาทิตย์ต่อไปที่ต้องทำ ไม่มีแล้ว เพราะว่างานวิชาซัมเมอร์แล้วล่ะ <laughs> เสร็จไปหมดแล้วเมื่อคืนเมื่อเช้านะฮะ ตอนหกโมงเช้าทำเสร็จแล้ว ตามที่ถ่ายให้ดูเมื่อวานนี้นะฮะ <laughs> ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้ว แล้วผมก็จะว่างไปกันวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบ คือวันที่ผมต้องลงไปทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างล่าง ตั้งแต่วันนี้ไปถึงถึงวันที่ยี่สิบ ผมก็จะทำอะไรก็ได้ นี่คืออาทิตย์ของผม อาทิตย์ที่ว่าง It is my free week now. It's my time to shine. <laughs> เชียอะไรกูเนี่ย <laughs> สวัสดีครับวันนี้วัน อ้าวพูดอะไรแย่กูลืมวันเอ่อวันนี้วันที่สิบสองนะฮะวันนี้วันจันทร์ที่สิบสองมิถุนายนนะฮะเอ่อก็ นี่เพิ่งจะทุ่มครึ่งเองเนี่ยกำลังจะสองทุ่มแล้วเดี๋ยวกำลังจะ ไปซื้อไปหาอะไรกินนะฮะไปจะไปน่าจะไปกิน น่าจะไปซื้อร้านหมูปิ้งร้านเดิมแหละไม่ใช่ซื้อร้านไปซื้อหมูปิ้งร้านเดิมนะฮะร้านหมูปิ้งอร่อยนะฮะที่มีน้ำจิ้มนะฮะ ไปซื้อน้ำจิ้มเขาเนี่ยหมูปิ้งแม่ไปกินจิ้มจุ่มแต่ผมไม่กินเพราะไม่อยากกินจิ้มจุ่มอยากกินหมูปิ้งแทนนะฮะโอเคเดี๋ยวเอาไปซื้อกันโอเค อ้าวไอ้เหี้ยร้านหมูปิ้งปิดแล้วกูจะกินอะไร อ้าว ชิบหายแล้วไม่มีแผนเลย ก็สรุปก็มาร้านนี้แทนนะฮะพอขี้เกียจคิดละ แม่บอกว่ามากินร้านนี้เมื่อกี้ก็เลยเดินเดินตามมาเนี่ย <laughs> เอาละ กินเลยแล้วกัน ข้ามวันเกต โอ้ย โอ้ย ปั่นไป ปั่นไปชั่วโมงกว่านะฮะ ช่วงที่ว่าเกือบหกสิบเจ็ดนาที ลดไปเกือบห้าร้อยห้าสิบแคลอรี่ พอใช้ได้แล้วนะ โอ้ยได้เวลาลงไปข้างล่างแล้วปั่นเสร็จแล้ว ยี่หาชิชะโชโชเฮ้ยตัดต่อมาถึงไอ้ วันที่ย้ายคอมมาไว้ตรงนี้แล้วนะฮะเอ้ยตัดต่อมาถึงตรงนี้นะก็เหลืออีกประมาณเดือนหนึ่งก็เสร็จแล้วโอ้ย ก็รอมัน render ต่อไปนะฮะวิดีโอนั้นมันยาวตั้งสิบนาทีไม่รู้พูดอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รอมัน render สักชั่วโมงหนึ่งแล้วกัน เออ เดี๋ยวก็ตัดต่อไปเรื่อยๆนะฮะคืนนี้ก็ไม่น่าจะรีบนอนมากเท่าไหร่ แต่ก็ นั่นแหละ กูปั่นเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้ <laughs> แม่งเอ้ย วันนี้ปั่นห้าร้อยแคลอรี่มาสิเสียห้าร้อยแคลอรี่ติดกันมาสี่วันแล้วเด้อ จะทำแบบนี้ไปได้นานขนาดไหนกันวะ <laughs> ก็เลยพยายามต่อไปก็อยากจะลดแคลอรี่ให้มันได้นะฮะอ้าว นี่ซื้อนี่มาเลยเมื่อกี้พอกินในร้านจิ้มจุ่มเสร็จก็เดินไปโลตัสไอ้โลตัสอยู่ข้างๆแล้วก็ซื้อ ที่โกนหนวดมาใหม่นะฮะซื้อมาใหม่นะเพราะว่าไอ้อันที่ผมใช้มานี่มัน <laughs> ผมใช้มาตั้งแต่ประมาณ ปีที่แล้วมั้งอย่างเงี้ยเมื่อเมื่อเช้าผมโกนอยู่แล้วมันไม่รู้ยังเห็นอยู่นะแต่ว่า เออเห็นอยู่นี่ไง มีมันมันเลือดออกนะฮะมันมีแผลออกมาไม่รู้โกนโกนรุนแรงขึ้นไปหรือว่าโกนผิดยังไงหรือว่าไงนะแต่ เหตุเหตุผลอย่างหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเออ ไอ้นี่มัน ไอ้ไอ้ใบมีดของใบมีดโกนเก่ามันทื่ออะ เอ้ยก็ได้อันใหม่มาก็เดี๋ยวก็ใช้ใช้ไปนะฮะมันจะได้ จะได้ไม่ต้องรู้สึกเป็นไม่ต้องไม่ต้องรู้สึกกลัวว่า ทุกครั้งที่กูโกนหนวดกูอาจจะ กูอาจจะขูดผิวหนังออกมาทั้งหมดเลยก็ได้โอ้ย นะไม่รู้ว่าเคยบอกหรือเปล่านะว่าสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะผม ผมเคยไปหยิบมีดโกนของพ่อมาของพ่อมานะฮะแล้วก็ ไม่รู้ผมเห็นพ่อเขาโกนหนวดไงผมก็เลยแบบเดินที่โต๊ะเครื่องแป้งแล้วหยิบหยิบมาโกนหยิบ หยิบมาโกนเล่นตอนเด็กแบบเพราะว่าทำทำตามที่ทำตามที่เห็นพ่อทำไงแล้วเลือดออกฟึบเต็มเลยนะฮะอีโต๊ะพ่อต้องรีบพ่อแม่ต้องรีบเอ่อ พาไปโรงพยาบาลนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็จำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ <laughs> ว่าหมอทำอะไรมั่งแต่ว่าก็ซ่อมแล้วแหละผมไม่รู้ว่ามีแผลเป็นหรือว่าพ่อบอกว่าน่าจะมีแต่ไม่เห็นมีเลยเอ้ย นั่นแหละ ก็เหตุการณ์นั้นทำให้ผม ไม่กล้าไม่กล้าโกนหนวดเองมายันประมาณยันประมาณประมาณสี่ปีก่อนนั่นแหละเออเวลาผมโกนหนวดผมต้องให้ร้านตัดผมโกนให้นะสมัยก่อนเอ้ย <laughs> อืมก็ แต่นี่ก็ดีแล้วนะที่โกนได้ละเออก็ได้มีดโกนใหม่มาก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะฮะก็แต่ยังต้องระวังอยู่ดีนะฮะ <laughs> ถ้าโกนไม่ระวังเดี๋ยวก็อาจจะมีเหตุการณ์เหตุเหตุการณ์ผิวหน้าหลุดอีกเลยนะฮะเอ้ยผมเคยครั้งหนึ่งอ่ะผมผม เคยครั้งหนึ่งตอนประมาณ สองสาม ปีก่อนใช่ไหมผมหยิบใบมีดโกนมาแล้วมันมีเศษหนวดติดอยู่ไงผมเลยจะเอานิ้วขูดออกไอ้เหี้ยขูดยังไงไม่รู้แผลแผลเป็นเป็นแผลที่นิ้วเลย เอ้ยอย่าอย่าอย่าเล่นกับใบอย่าเล่นกับมีดโกนนะฮะมีดโกนมันมัน มันมัน อันตรายแหละ <laughs> มันสามารถฆ่าคนได้นะจริงๆถ้าเกิดใช้อย่างถูกวิธีนะฮะ ถูกวิธีที่อะไรใช้อย่างผิดวิธีนะฮะ <laughs> มันไม่ใช่สิ่งของที่ควรจะเล่นอะไรกันนะฮะก็ถ้าเกิดเก็บมีดโกนอะไรแบบนี้ควรจะเก็บไว้ให้พ้นมือเด็กนะฮะอย่าอย่าให้เด็กคนอื่นเป็นเหมือนผมเลยนะฮะเพราะว่าโชคดีนะที่ ที่ผมแบบ แบบไม่ได้โกนขึ้นมาบนปากอะไรแบบนี้แล้วก็ไม่ได้โกนลึกเลยแบบนี้ถ้าเพราะว่ามันอาจจะตายได้เลยถ้าเกิดผมถ้าเกิดพ่อไม่เห็นหรือว่าผมผมโกนลึกกว่านี้อะไรแบบนี้อีเหี้ยเฮ้ยอย่าเล่นเลยนะฮะอย่าเล่นใบมีดโกนเราเอาไว้ให้พ้นมือเด็กดีกว่านะฮะเฮ้ยแต่กูมาพูดเรื่องใบมีดโกนทำไมนะฮะเป็นเพราะว่ากูหยิบไอ้นี่มาให้ดูนะฮะก็เลยพูดยาวเลย เดี๋ยวคืนนี้ผมก็นั่งตัดต่อนั่งนั่งตัดต่อนอนตัดต่ออะไรของผม <laughs> ต่อไปแล้วกันนะฮะคงไม่นอนดึกมากแต่ก็คงจะนอนดึกสักนิดนึง <laughs> หมายความว่าไง นอนดึกอย่างปานกลางนะฮะไม่ดึกมากเกินไปแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่านอนเร็ว <laughs> เดี๋ยวผมก็คงไม่ถ่ายแล้วมั้งเดี๋ยวคืนนี้ต้องสระผมนะฮะเพราะว่าเหงื่อออกมากนะฮะ <laughs> ถ้าไงเอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ เอา render ต่อไป render ต่อไปจนไม่มีวันที่จะหยุด อะไรวะ Goodbye Goodbye <laughs> เอ้ยอย่าขัดขืนสิ